Honda Civic หนึ่งจุดห้า RS Turbo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ป้ายแดงล้านสองกว่า รถสภาพมือเดียวป้ายแดงเลขไมล์สามหมื่น วันนี้จัดไป เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มาครับผม ผมวิน VKK and Son นะครับ วันนี้ผมมากับเจ้าตัว Honda Civic หนึ่งจุดห้า RS Turbo นะ แล้วคันนี้พิเศษมาก ๆ ตรงที่มันเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรียกว่าเป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมมาเลยทีเดียว แล้วเลขไมล์บอกเลยว่าเลขไมล์แค่ สามหมื่น โลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวพาดูรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งนะครับผม เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลย ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็น Fully แอล อี ดี เรียบร้อยนะ ไฟหน้าสวยๆ ใสๆ อย่างกับป้ายแดงแบบนี้ กระจังหน้าสี Piano Black แล้วก็มีโลโก้ RS Turbo ติดตั้งมาให้นะครับผม สวยเดิมโรงงานมากๆเลยคันนี้ขอบอก แล้วก็ล้อแม็กนะครับ แม็กเดิมโรงงานนะ ตัวนี้ Minor Change เรียบร้อยก็จะเป็นรมดำแบบนี้ใส่ยาง Bridgestone มาให้เรียบร้อย ด้านข้างนะครับ กระจกมองข้างติดตั้ง Honda Lane Watch มาให้ แล้วก็มีชุดกันสาดมาให้เรียบร้อย แล้วก็ที่เปิดประตูเป็นโครเมียมเรียบร้อย เรียกว่าตัวท็อปสุดๆ ก็จะได้ออปชันที่มันเต็มสุดๆ แบบนี้เลยนะ ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายไฟท้ายรูปตัว C สวยๆ แบบนี้ชุดสปอยเลอร์ติดตั้งมาให้จากโรงงาน โลโก้ RS สวยๆ กล้องมองหลัง เซ็นเซอร์ถอยหลัง แล้วก็ diffuser สีโครเมียมสวยๆ แบบนี้นะ ติดตั้งมาให้จากโรงงาน คันนี้บอกเลยว่าเดิมโรงงานมากๆเลยนะครับผม เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลยนะคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นนะครับ ย้ำอีกที ดูที่เลขไมล์สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะ เลขไมล์น้อยมากๆเลยคันนี้ มาดูที่ออปชันกันนะครับผม ออปชันพวงมาลัย multifunction สองข้าง มี cruise control แบบ Adaptive Cruise Control ด้วย แล้วก็ Paddle Shift ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะ หน้าจอนะครับ หน้าจอเป็น touch screen เรียบร้อย มี Navigator ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะครับ แอร์เป็นแอร์ไฟฟ้า ชุดเกียร์ออโต้ มือไฟฟ้า โฮเบรกติดตั้งมาให้ ระบบประหยัดพลังงาน เรียกว่าครบครันกันเลยทีเดียวนะ แล้วก็เบาะหนังเต็มคัน แล้วก็มีเบาะไฟฟ้านะครับผม แอร์แบ็กนี่จัดให้เต็มๆล้นๆเลยนะคันนี้ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเรียกว่าเนี้ยบมากๆเลยนะ เบาะไม่มียุบไม่มีย่นเลย เพราะว่าเลขไมล์มันแค่ สามหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้น แล้วรถมันปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรียกว่าใช้น้อยมากๆ แทบจะไม่ได้ใช้เลย มาดูที่สภาพห้องเครื่องกันต่อนะครับ ห้องเครื่องเรียกว่าสวยเดิมโรงงานเลยนะ ไม่มีไขเลย แล้วก็แผงกันความร้อนสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบ ห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้เลย เป็นเครื่องยนต์ Earth Dream รุ่นใหม่เรียบร้อยแล้วด้วยสำหรับใครที่กำลังมองหาเจ้ารุ่นนี้อยู่นะครับ แนะนำเลยตัวนี้นะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์สามหมื่น กว่าโล รถมือเดียวป้ายแดง สภาพการันตีเกรดได้นะครับ ผมมีใบเซอร์รับรองด้วยว่ารถเราสวยจริงนะ ไม่ได้พูดกันปากเปล่านะครับผม โปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นผมฟรีให้ทุกค่าใช้จ่ายนะ ในวันออกรถฟรีให้ทุกค่าใช้จ่ายเลย คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน นะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วไทย ผลผ่านผมส่งรถฟรีทั่วไทยด้วย ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยนะครับ ฟรีหมดทุกอย่างและส่งรถฟรีทั่วไทย วิน VKK and SON ติดต่อมาครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า เก้า หก สี่ เก้า สี่ ขอบคุณครับ